เครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ของกองทัพสหราชอาณาจักร จะมีรุ่นไหนกันบ้าง วันนี้ช่องเรื่องเล่าสาระดีจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกันครับ Supermarine Spitfire Supermarine Spitfire เป็นเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยวของกองทัพสหราชอาณาจักร ใช้โดยกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร และประเทศสัมพันธมิตรอื่นๆ ในช่วงระหว่างและหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีอัตราเร็วสูงสุด 595 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยบินไกลสุด 1,827 กิโลเมตร Fairey Swordfish โดย Fairey Swordfish เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดของสหราชอาณาจักร ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ออกแบบโดย Fairey Aviation Company ถูกนำมาใช้ในยุทธการที่โตรอนโต ความเร็วสูงสุดในการบิน 143 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Avro Manchester เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดกลาง2เครื่องยนต์ของสหราชอาณาจักรในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 ออกแบบและผลิตโดย Avro ใช้โดยกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร มีความเร็วสูงสุดในการบิน 265 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Avro Lancaster Avro Lancaster เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนัก 4 เครื่องยนต์ของกองทัพสหราชอาณาจักรในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 ออกแบบและผลิตโดย Avro ใช้โดยกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร มีความเร็วสูงสุดในการบินอยู่ที่ 282 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Hawker Hurricane Hawker Hurricane เป็นเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยวของกองทัพสหราชอาณาจักร ผลิตโดย Hawker Aircraft ใช้โดยกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร ซึ่งได้ใช้งานร่วมกันกับ Supermarine Spitfire โดยมีอัตราความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 550 กิโลเมตรต่อชั่วโมง De Havilland Mosquito De Havilland DS-98 Mosquito เป็นเครื่องบินรบที่สามารถทำภารกิจได้หลายอย่าง ด้วยเครื่องยนต์ใบพัดบนปีกไหลทั้งสองข้าง สัญชาติบริติชถูกนำมาใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นที่แปลกตา ตรงที่โครงสร้างของมันถูกสร้างมาจากไม้เป็นส่วนใหญ่ โดยมีชื่อเล่นว่า Wooden Wonder ซึ่งแปลว่าไม้มหัศจรรย์ โดยเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่สามารถบินปฏิบัติการที่เร็วที่สุดในโลก แต่เดิมนั้นเรียกว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่รวดเร็ว โดยปราศจากอาวุธติดตั้ง การใช้งานของมัสเคียโตได้พัฒนาขึ้นในช่วงสงครามหลายบทบาท รวมทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีในช่วงเวลากลางวันด้วยระดับความสูงจากต่ำถึงปานกลาง เครื่องบินทิ้งระเบิดช่วงเวลากลางคืนด้วยระดับจากความสูงจากสูง เครื่องบินขับไล่เบิกทางตอนกลางวันและตอนกลางคืน เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด เครื่องบินบุกรุกการโจมตีทางทะเล หรือจะใช้เป็นเครื่องบินการถ่ายภาพลาดตระเวน และมันยังถูกใช้งานโดย Corporation Airways Overseas British เป็นการขนส่งที่รวดเร็ว เพื่อบรรทุกสินค้าที่มีมูลค่าสูงขนาดเล็ก ที่สามารถบินไปและกลับจากประเทศที่เป็นกลาง โดยผ่านเหนือน่านฟ้าที่ถูกควบคุมโดยฝ่ายข้าศึก ลูกเรือในเครื่องบินลำนี้ ประกอบไปด้วยนักบิน2คนและผู้นำทางที่นั่งแบบข้างต่อข้าง ผู้โดยสารเพียงคนเดียวที่สามารถนั่งอยู่ในช่องทิ้งระเบิดของเครื่องบินได้เมื่อมีความจำเป็น มัสกิอาโต FB4 มักจะบินในการตีโฉบฉวยพิเศษ คือการโจมตีเรือนจำอาเมียงในต้นปี 1944 และการโจมตีอย่างแม่นยำต่อสถานที่อาคารของหน่วยข่าวกรองทหารของหน่วยความมั่นคง และหน่วยตำรวจ เช่นสำนักงานใหญ่ของหน่วยเกสตาโป เมื่อวันที่ 30 มกราคม ปี 1943 งานฉลองครบรอบปีที่ 10 ของการเถลิงอำนาจของนาซี ในช่วงเช้า มัสกิอาโตได้เข้าโจมตีสถานีวิทยุกระจายเสียงในกรุงเบอร์ลินล้มลง ในขณะที่แฮร์แมนกอริงกำลังพูดอยู่ ทำให้เสียงพูดของเขาดังออกไปในอากาศ มัสกิอาโตได้บินไปพร้อมกับกองทัพอากาศสหราชอาณาจักรและกองทัพอากาศอื่นๆ ในเขตสงครามยุโรป เมดิเตอร์เรเนียน และอิตาลี มันยังออกปฏิบัติการโดย RAF ในเขตสงครามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และโดยกองทัพอากาศออสเตรเลีย ซึ่งตั้งฐานทัพอยู่ในเกาะฮามาเฮลาและเกาะบอร์เนียวในช่วงสงครามแปซิฟิก ในช่วงปี 1950 RAF ได้ถูกแทนที่ด้วยมัสกิอาโตด้วย English Electric Canberra ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังเจ็ต เป็นไงกันบ้างล่ะครับ กับ 6 เครื่องบินของกองทัพสหราชอาณาจักรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ